คณะสงฆ์อำเภอโคกเจริญ ร่วมกับส่วนราชการและพสกนิกรชาวลพบุรี จัดพิธีบำเพ็ญกุศลสตมวาร 100 วัน เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง พร้อมจัดกิจกรรมสาธารณกุศลครั้งใหญ่ ด้วยการมอบถุงยังชีพ และทุนสวัสดิการรวมมูลค่ากว่า100,000 บาท เวลา 9:30 น.ของวันที่ 31 มกราคม 2569 ที่วัดป่าโพธิ์ทอง หมู่ที่ 9 ตำบลโคกเจริญ อำเภอโคกเจริญ จังหวัดลพบุรี นายพิษณุประภาธนานันท์ได้เป็นประธานในพิธีบำเพ็ญกุศลเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล ครบสตมวาร 100 วัน เนื่องในโอกาสการเสด็จสวรรคตของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงโดยได้รับความเมตตาจากพระราชสิริวชิระเวที เจ้าอาวาสวัดพระนางจามเทวี เจ้าคณะจังหวัดลพบุรีธรรมยุตเป็นประธานฝ่ายสงฆ์และมีพระครูสุวัฒน์จันทโชติเจ้าคณะอำเภอโคกเจริญ เจ้าอาวาสวัดสามัคคีประชาราม เป็นองค์แสดงพระธรรมเทศนาท่ามกลางข้าราชการและประชาชนที่มาร่วมในพิธีด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ ในโอกาสมหามงคลนี้ คณะสงฆ์และทางอำเภอได้ร่วมกันดำเนินกิจกรรมสาธารณกุศล สืบสานพระราชปณิธาน แบ่งปันสุขสู่ชุมชน เพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ตามพระราชปณิธานด้านการสงเคราะห์พสกนิกร ประกอบด้วยการมอบถุงยางชีพจำนวนกว่า 1,200 ชุด ให้แก่ลูกหลานและชาวอำเภอโคกเจริญ มอบให้แก่ผู้ป่วยติดเตียง และผู้พิการในพื้นที่เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจ การมอบทุนสวัสดิการอสม.เพื่อสนับสนุนการทำงานของอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านจำนวน 5 ตำบล ตำบลละ 20,000 บาท กิจกรรมดังกล่าวได้รับความเมตตาและการสนับสนุนหลักจากพระครูโสพลภาวนานุสิทธิ์ พระอาจารย์เจียงเจ้าอาวาสวัดป่าโพธิ์ทอง และเจ้าคณะตำบลหนองม่วง ที่มุ่งเน้นการส่งเสริมคุณภาพชีวิตของคนในชุมชน และยกระดับบริการสาธารณสุข นอกจากนี้ พระครูโสพลภาวนานุสิทธิ์ยังได้มอบประตูกระจกไฟฟ้า ให้แก่โรงพยาบาลโคกเจริญ เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกให้แก่ผู้ป่วยและประชาชนที่มาใช้บริการ ซึ่งถือเป็นการสร้างประโยชน์สาธารณะที่ยั่งยืน ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้ทรงทุ่มเทพระวรกาย ปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการ เพื่อประโยชน์สุขของปวงชนชาวไทยตลอดมา การทำบุญครั้งนี้ไม่เพียงแต่พิธีกรรม แต่คือการรวมพลังความรักความกตัญญูของชาวอำเภอโคกเจริญ ที่จะส่งต่อความปรารถนาดีไปยังผู้ที่ยากลำบาก เพื่อดำเนินตามรอยเบื้องพระยุคลบาทของแม่หลวงของแผ่นดิน
มั่นคง ดุจดังภูผา ปะทะลมแรงหยุดพายุให้บางเบา แม่คอยป้องกันให้เรื่องร้ายบรรเทาดุจดังขุนเขา ป้องเมื ให้พ้นภัย จะยากเย็นเพียงใด ไม่เคยท้อถอย จะเนิ่นนานเพียงใด ไม่เคยเปลี่ยนใจ สิ่งเดียวที่มายืนยันคือความรักอันยิ่งใหญ่ รักที่แม่มีให้กับแผ่นดินของเรา แม่คือผู้หญิงของแผ่นดิน สองแขนโอบกอดทั้งแผ่นดิน ด้วยกายและใจที่ทุ่มเท และด้วยรัก แม่คือผู้หญิงของแผ่นดิน ไหลริน ไม่เคยขาดสาย หล่อเลี้ยงพื้นดินถิ่นไทยให้ชุ่มช่ำความอาทรที่เป็นประหนึ่งสายน้ำ ที่คอยดับภัยดับไฟให้ร่มเย็น จะยากเย็นเพียงใด ไม่เคยท้อถอย จะเนิ่นนานเพียงใด ไม่เคยเปลี่ยนใจ สิ่งเดียวที่มายืนยันคือความรักอันยิ่งใหญ่ รักที่แม่มีให้กับแผ่นดินของเรา แม่คือผู้หญิงของแผ่นดิน สองแขนโอบกอดทั้งแผ่นดิน ด้วยกายและใจที่ทุ่มเท และด้วยรัก แม่คือผู้หญิงของแผ่นดิน สองแขนโอบกอดทั้งแผ่นดิน ด้วยกายและใจที่ทุ่มเท และด้วยรัก แม่คือผู้หญิงของแผ่นดิน